สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา ที่บ้านเกิดนะครับวันนี้ก็มาทำไม่ใช่ก็ทำสองสามวันแล้วมาทำเขาเรียกว่า กระท่อมโยกนะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับความกว้างก็ เอ่อ สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ เนี่ยก็คือ เป็นกระท่อมที่แบบว่า เกือบจะเป็นบ้านเล็กๆหลังดีๆนี่เองนะครับเนี่ย ขาดอันนี้ขาด ขาดไอ้หญ้าคาหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็ต้นยูคานะครับ สีต้น อันนี้เป็นไม้เก่านะครับที่เอามาทำเพราะว่าเก็บไว้นานไม่ได้นะครับเพราะว่ามอดมันกินนะครับ ก็ทำเสร็จก็ทาเชียไรแต่อันนี้ยังไม่ได้ทานะครับ ส่วนข้างล่างก็ทานะครับเห็นไม้ดำๆเนี่ย เดี๋ยวก็เนี่ยกำลังจะเก็บเครื่องมือก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ กระท่อมโยกนะครับถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกกระตุมยูนะครับ มันก็จริงนะครับไปดูนะครับ เดี๋ยวมันจะเขย่าให้ดู นะครับ เนี่ยก็ ทำไปทำมามันไม่ใช่มันจะจะไม่ใช่กระท่อมแล้วมันจะเป็นคล้ายๆพวก ที่พัก โฮมสเตย์หรือที่พักแบบชายทุ่งนะครับ เพราะมันกว้างนะครับ สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงพื้นนะครับผมเอาแผ่น แผ่นหินอ่อนที่ที่เขาตัดใส่อ่าง ล้างจานทิ้งแล้วผมเลยเอามารองนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จผมทาเชลไรหมดเลยนะครับ ส่วนแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นดูราบอร์ดนะครับสิบสองมิลนะครับ อาจจะมืดหน่อยเพราะมันค่ำแล้ว ในข้างหลังก็จะเป็นต้นมะพร้าว ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ต้นยูคาเนี่ยก็ยังสดๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยว มัน แห้งก็ก็ดีนะครับมันมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ แค่อย่าให้โดนน้ำพอ เราถ่าย ถ่ายข้างหน้าดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแผ่นสีเทานั่นนะครับ เป็นลามิเนตนะครับ เป็นลามิเนตสีแบบสีลอบนะครับตัวเนี้ย ส่วนเป็นเส้นๆมาเป็นเป็นแผ่นเป็นไม้ไม้อัดสักไอ้ไม้สักไม้จริงนะครับไม้สัก ไม้จริงที่ซอยที่เหลือจาก จากที่ไม่ใช่งานนะครับเนี่ยก็เลยเอามาปะติดปะตอ ครับ เนี่ย ต้นมะม่วง กับไอ้ต้นมะมะพร้าวอยู่ข้างหลังครับไอ้ต้นม่วงอยู่ฝั่งนี้ไอ้ต้นมะพร้าว ส่วนนี้โต๊ะเครื่องซอย โต๊ะเครื่องซอยมากิต้ารุ่นแปดนิ้วนะครับไม่มีผลิตแล้วไม่มีขายแล้วตอนนี้อันนี้ของเก่า ยังใช้งานได้นะครับ นี่ไง นี่ไงเครื่องเครื่องเป็นเครื่องมากิต้าแปดนิ้วรุ่นเก่านะครับที่ว่า มันยังมียังยังใช้ได้อยู่ยังไม่พัง ตากแดดตากฝนพอสมควรนะครับ แต่ซุปเปอร์ทน นี่ กระท่อมโยก เหมือนกับบ้านเล็กๆดีๆนี่เองนะครับ
หนอโกง
จะดูทำไมวัวนี่ไม่เคยเห็นวัวบ่
เออที่น่าย
เนี่ย อันนี้คือวัว ไอ้วัวตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ มันจะตะกิ๊กเอานะครับ
ใส่ซื้อแดงไม่ได้
แล้วใส่เสื้อแดงเตรียมนะครับมันโกย มันตะกุยดินทันทีนะครับ น่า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 เห็นไหม เนี่ยน่าน่า โหดจริง อืมใจร้ายอ่ะ อันนี้มีเออไอ้วัว เออ วัวตัวเมียนะครับ ตัวผู้อยู่ข้างในโน่นข้างหลังมันอ่ะ แค่นี้แหละครับ จบการรีวิวครั้งนี้ เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ดูดวงจันทร์ก่อนครับ ตอน ตะวันตกดิน ร้อนจริงๆ
Dia
มีต้น ไม้ไผ่ มะขาม ต้นยาง แล้วต้นมะขามป้อม แต่ไม่มีลูก ต้นมะขามป้อม มีต้นอะไรอยู่เลยนะ ไอ้ที่เห็นเห็นอยู่ไม่รู้เป็นไอ้นี่ไม่รู้เป็นไอ้กาฝากหรือเปล่า
Pak ni.
ถ้าเป็นถ้ามีถ้ามีกาฝากต้นมะขามนะครับเสร็จผมนะครับ โอเคนะครับจบแค่นี้นะครับเริ่มค่ำแล้วครับสวัสดีครับ